สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านยังคงติดตามช่องของเรากันอยู่นะครับซึ่ง วันนี้ทางช่องของเราก็จะมีเหรียญ เงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าราคาสูงมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนนะครับ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับมาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกนี้ก็เป็นเหรียญของ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเหรียญนี้สภาพก็ พอสมควรนะครับความสึกกร่อนอะไรต่างๆซึ่ง เป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญเป็นเหรียญ ที่ ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็น นกอินทรีนะครับด้านหลังด้านหน้านะครับ ซึ่งราคาที่มีการซื้อขายกันไปนั้นอยู่ที่ราคา 491,400 บาทนะครับ ราคาที่มีการซื้อขายกันไปนะครับ 491,400 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งไม่ค่อยพบเจอที่ไหนเช่นกันนะครับ แต่สภาพของเหรียญนี้ก็มีสภาพที่ สวยงามนะครับ สวยงาม ความคมชัดบนพื้นเหรียญนะครับ ยังคงสภาพ คงเดิมนะครับ มีความสวยงามตามสภาพการของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ ก็ได้มี การซื้อขายกันอยู่ที่ราคาหลัก หลายๆแสนเช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับว่าเหรียญดังกล่าวนี้จะมี ลักษณะอย่างไรนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ซึ่ง เหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ก็ มีการซื้อขายกันไป ราคาก็ พอสมควรครับ ราคาพอสมควรเหมือนกันสำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ อันนี้ดูกันให้ชัดๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็ เป็นนกอินทรีเช่นกันนะครับ ราคาที่ซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 489,645 บาทนะครับ ราคา 489,645 บาทนะครับ ราคาสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญและด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งราคาก็ มีราคาสูงพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีราคาเท่ากันนะครับ ด้านหน้า และด้านหลังของเหรียญ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญมีรูปแบบคล้ายๆกันนะครับ เป็นเหรียญปี 1916 นะครับสำหรับเหรียญนี้ด้านหลังของเหรียญครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นราคาที่ซื้อขายกันอยู่ที่ 487,890 บาทนะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ 487,890 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปเป็นเหรียญปี 1908 นะครับ เหรียญปี 1908 เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับ ซึ่งด้านหน้าของเหรียญนะครับท่านผู้ชมกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นะครับอันนี้ก็ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะครับ ซึ่งราคาเหรียญนี้นะครับราคาเหรียญนี้อยู่ที่ ราคา 487,834 บาทนะครับ 487,834 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญปี 1862 นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญปี 1862 ซึ่งก็เป็นเหรียญที่ ไม่พบเจอที่ไหนมาก่อนนะครับสำหรับบางท่านนะครับ บางท่านก็อาจจะพบเจอมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญซึ่งราคาที่ซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 473,850 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียว ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดมีเหรียญรูปแบบดังกล่าวก็สามารถนำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับว่าเหรียญมีลักษณะรูปแบบดังกล่าวตรงกันทุกจุดทุกมุมหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ถ้าหากใครมีก็พึงให้ทราบว่าเหรียญนี้ราคา 473,850 บาทนะครับ อันนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้ด้านหน้าของเหรียญ เป็นเหรียญปี 1795 นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ หาพบเจอยากนะครับเหรียญปี 1795 นะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ อันนี้ด้านหลังของเหรียญ ราคาอยู่ที่ 473,850 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียว 473,850 บาทนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด มีเหรียญดังกล่าวสะสมก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับราคาก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ มีเอกลักษณ์ที่สวยงามนะครับดูด้านหน้าของเหรียญนะครับ และด้านหลังของเหรียญนะครับเป็นเหรียญปี 1855 นะครับ เหรียญปี 1855 สำหรับด้านหลังของเหรียญครับ ราคาเหรียญนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 466,830 บาทนะครับซึ่งก็ มีการซื้อขายกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ 466,830 บาทนะครับ นำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ 466,830 บาทนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญปี 1799 นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี 1799 ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ ราคาที่มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 465,075 บาทนะครับ 465,075 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับอันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญ นะครับด้านหลังของเหรียญ มาดูเหรียญ สุดท้ายนะครับเหรียญปี 1879 นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญปี 1879 ซึ่ง ด้านหน้าของเหรียญนะครับยังคงสภาพที่สวยงามนะครับมีความคมชัดสวยงาม ด้านหลังของเหรียญนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับ1ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 464,759 บาทนะครับ 464,759 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ดูด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญกันอีกครั้งนะครับ 464,759 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็ดูกันครบจุใจไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญเงินตราต่างประเทศ เน้นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ที่มีมูลค่าราคาเหรียญละ 400,000 กว่าบาทนะครับที่นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาหาความรู้นะครับ ในราคาของเหรียญต่างประเทศนะครับ ซึ่งก็จะมี คลิปลงให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเพื่อเป็นความรู้ใน เกือบทุกวันนะครับ ก็ ถ้าหากท่านใดมีคำแนะนำคำติชมหรือมีข้อเสนอแนะใดๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพื่อที่ทางช่องของเราจะได้หาข้อมูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับ ช่องนี้เพื่อดูเป็นแนวทางในการสะสมเหรียญต่างประเทศหรือไปเดิน ตลาดหรือพบเจอที่ไหนก็สามารถ เปรียบเทียบดูได้นะครับว่า เหรียญดังกล่าวนี้เราเคยพบเจอมาก่อนนะครับ และก็เปิดคลิปดูได้เปรียบเทียบดูลักษณะ หรือรูปแบบต่างๆนะครับ เผื่อท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีพบเจอเหรียญที่มีมูลค่าหลักแสนก็ได้นะครับซึ่งทุกท่านก็สามารถย้อนไปดูคลิป ดังกล่าวในช่องของเราได้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะนำไป เป็นแนวทางในการสะสมและเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเรา ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเตือนในการ ที่จะมีคลิปดีๆส่งต่อหรือนำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสรวบรวมเงินตรา ต่างประเทศนะครับที่เป็นเหรียญที่มีมูลค่าราคา หลักแสนนะครับหลายๆเหรียญนะครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะมีเหรียญที่มีมูลค่า 400,000 กว่าบาท เกือบทุกเหรียญนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ว่าจะมีรูปแบบลักษณะ หรือ ปีพ.ศ. ที่ มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับราคาที่เรานำเสนอกันไปนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับมาดูเหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกก็เป็นเหรียญ ที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับเป็นเหรียญปี 1907 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี 1907 ความคมชัด สวยงามนะครับสังเกตที่ ดาวด้านบนนะครับลวดลายต่างๆบนพื้นเหรียญนะครับ ผิวเรียบตึงนะครับความคมชัด ยังคงสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหน้าของเหรียญครับด้านหน้าของเหรียญเหรียญปี 1907 นะครับ เหรียญนี้มีการซื้อขายกันไปที่ 465,548 บาทนะครับ 465,548 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญเดียวนะครับก็มีการซื้อขายกันจริงนะครับทางร้านได้ไป ศึกษาค้นคว้ามาให้ท่าน ผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ มาดูเหรียญที่2นะครับเหรียญที่2เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปี 1884 นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์สวยงามนะเป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับเหรียญนี้ นะครับด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของเหรียญ มูลค่า ที่มีการซื้อขายกันไปล่าสุดนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 462,481 บาทนะครับ 462,481 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ เหรียญปี 1884 นะครับ ท่านใดมีเหรียญดังกล่าวอยู่ก็นำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ 400,000 กว่าบาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญที่3นะครับเหรียญที่3ก็เป็นเหรียญเงินนะครับเป็นเหรียญเงิน สภาพของเหรียญนี้ก็อาจจะมี สึกกร่อนไปบ้างตามการใช้งานครับแต่ว่าราคานั้นก็ไม่ได้ทำให้ ลดลงเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญดังกล่าวนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 459,477 บาทนะครับ 459,477 บาท ซึ่ง เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับไม่ได้ขายหลายเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวเนี่ยก็จะมีมูลค่าสูงถึง 400,000 กว่าบาทนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ นักสะสมเหรียญต้องการนะครับ ใครที่มีและเก็บไว้ก็อนาคตก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าเหรียญจะมีราคาลดลงนะครับ เพราะยังเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับเพราะว่าจำนวนการสร้างที่น้อยนะครับ ความยากในการหาเหรียญดังกล่าวนะครับก็ทำให้ส่งผลกระทบต่อราคาเหรียญที่มีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญ ในต่างประเทศนะครับ ก็ไม่แน่ใน บ้านเรานะครับก็จะ มีหลุดมาบ้างก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ในแวดวงของท่านที่สะสมเหรียญต่างประเทศนะครับก็ มานำเสนอให้ท่าน เป็นความรู้นะครับเป็นประโยชน์เผื่อท่านพบเจอที่ไหนก็นำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับ ซึ่งราคาก็มีการซื้อขายกันจริงนะครับราคานี้ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปเป็นเหรียญปี 1856 นะครับ <coughs> เหรียญปี 1856 สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์สวยงามนะครับ เป็นเหรียญที่ หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญมูลค่าหน้าเหรียญก็1ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่ง เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญ ซึ่งราคาที่มีการซื้อขายกันไปนะครับก็จะอยู่ที่ ราคา 459,300 บาทนะครับ 459,300 บาทนะครับ เฉพาะเหรียญเดียวนะครับ 400,000 กว่าบาทนะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ จำนวนที่ผลิต น้อยนะครับ ความ หายากนะครับจำนวนปีที่ผลิตนะครับ ก็ส่ง ผลให้ราคาเหรียญมีมูลค่าราคาสูงนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่หายากนะครับเป็นเหรียญที่หายากมากๆพบเจอได้น้อยนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่แปลกตานะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งทีมงานเราก็เพิ่งพบเจอ เช่นกันนะครับว่าเหรียญรูปแบบนี้ ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญรูปแบบแบบนี้ มีราคาที่ซื้อขายกันไป ราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ หลักแสนอยู่แล้วนะครับหลักแสนอยู่แล้วเดี๋ยวราคาจะกี่แสนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหลังของเหรียญครับ ด้านหลังของเหรียญ สภาพก็ สึกกร่อนบ้างนะครับแต่ก็ไม่ส่งผลให้ ราคาเหรียญนั้น ลดลงนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ราคาเหรียญดังกล่าวนี้นะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับเน้นนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคา 445,163 บาทนะครับ 445,163 บาทนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียว ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ก็ หลายๆท่านอาจจะพบเจอมาบ้างแล้วนะครับใน คลิปก่อนๆหน้านะครับ ถึงแม้รูปแบบเหรียญจะเหมือนกันนะครับแต่ ความสวยงามของแต่ละเหรียญมันก็ไม่เท่ากันครับอยู่ที่ ความสึกกร่อนการใช้งานอะไรต่างๆนะครับความคมชัดของเหรียญนะครับ ซึ่ง ทุกๆเหรียญ ก็จะมีลักษณะที่โดดเด่นแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญครับด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญด้านหน้าของเหรียญ สำหรับเหรียญนี้ราคาที่ซื้อขายกันไปก็อยู่ที่ 441,805 บาทนะครับ 441,805 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาสูงถึง 400,000 กว่าบาทนะครับ มาดูเหรียญนี้กันนะครับเหรียญต่อไป เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่สวยมากๆนะครับความคมชัดสวยงาม มีเอกลักษณ์ลวดลายต่างๆที่ยังคงสภาพเดิม คงมนต์เสน่ห์ของเหรียญไว้นะครับ ซึ่งผู้สะสมก็เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นเป็นเหรียญปี 1801 นะครับปี 1801 นะครับก็หลายปีมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้แต่สภาพของเหรียญยังคงความสวยงามให้เราได้ชื่นชมกันถึงทุกวันนี้นะครับนี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญครับ ด้านหลังของเหรียญครับด้านหลังของเหรียญ ยังคงเอกลักษณ์ที่สวยงามนะครับมีมนต์เสน่ห์เป็นเหรียญของ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้ เห็นสภาพสวยๆแบบนี้นะครับราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าราคาเหรียญนี้ที่ซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาเหรียญนี้ 441,805 บาทนะครับ 441,805 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ 400,000 กว่าบาทนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับมีลวดลายที่เป็นเหรียญ ปีลึกนะครับเก่าแก่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 1803 นะครับ เหรียญปี 1803 คงความสวยงามนะครับ เป็นเหรียญที่ ยัง คงสภาพที่สวยงามผิวเรียบตึงครับ ความคมชัดลวดลายบนพื้นเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ1เซนนะครับราคาหน้าเหรียญ1เซนของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญ ขั้นที่ว่าหายากพอสมควรนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้แล้วราคาที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ 432,969 บาทนะครับ 82,969 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ มีลวดลายที่สะดุดตานะครับความคมชัดความลึก บนพื้นเหรียญมีความเรียบตึงครับ เป็นเหรียญที่สวยมากๆอีกหนึ่งเหรียญครับ เหรียญที่สวยมากๆอีกหนึ่งเหรียญ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญเช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปี 1925 นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญปี 1925 เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ราคาที่ซื้อขายกันไปนะครับก็จะอยู่ที่ราคาเหรียญละ 424,133 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ที่มีการซื้อขายกัน 424,133 บาทนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวครับ ซึ่งก็มีเอกลักษณ์ลวดลายที่สวยงามเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่เก็บไว้อย่างดีนะครับไม่มีสภาพที่สึกกร่อนครับเก็บไว้อย่างดีเลย มาดูอีกหนึ่งเหรียญเป็นเหรียญปี 1800 นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดเล็กปี 1800 เป็นเหรียญที่หายากเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 423,956 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียว 423,956 บาทครับ ก็มีลวดลายที่ ทุกท่านก็คุ้นตากันอยู่แล้วนะครับสำหรับ หลายๆเหรียญที่ผ่านมา ซึ่งเหรียญนี้ก็ราคา 423,000 กว่าบาทนะครับก็เป็นด้านหน้าของเหรียญเป็นเหรียญปี 1800 นะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่หายากนะครับ สำหรับเหรียญที่เรานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูง หลัก 400,000 กว่าบาททั้งนั้นนะครับ ก็ ทุกท่านก็สามารถเปรียบเทียบดูได้นะครับเผื่อพบเจอที่ไหนหรือ อยากศึกษาไว้เป็นความรู้นะครับเราก็ ไปสืบค้นคว้าหาข้อมูลราคาที่ซื้อขายกันนะครับที่เป็นปัจจุบันมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอนาคตก็ไม่แน่นะครับราคาเหรียญอาจจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะนำข้อมูลมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ กด <coughs> ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับเพื่อ สืบค้นค้นคว้าหาราคาเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูง มานำเสนอให้ทุกท่านรับชมรับฟังกันนะครับ ในปัจจุบันนี้ราคาเหรียญที่นำมาเสนอก็อยู่ในหลักแสนนะครับ หลักหมื่นหลักพันเรายังไม่ได้ มานำเสนอให้ทุกท่านรับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าหลักหมื่นหลักพันเนี่ยก็จะมีรูปแบบหลายๆเหรียญครับ แต่ตอนนี้ก็มี หลักราคาหลักแสนนะครับ มานำเสนอให้ท่านรับชมรับฟังกันก่อนนะครับ ต่อไป ในอนาคตเราก็จะมานำเสนอข้อมูลให้ทุกท่านเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆ อันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ